มีคนเคยถามผมนะครับว่าโค้ชบอลตอนนี้กราฟที่ลงทุนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกราฟหุ้นเนี่ยมันดิ่งแรงร่วงระนาวเลยบางตัวติดลบ 30-40% กันเลยแบบนี้ควรทำไงดีอะยังจะถือไว้ไม่ขายไม่ขาดทุนดีไหมหรือว่าขายมันทิ้งไปเลย cut loss กันไปหรือถัวซื้อเพิ่มดีคลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor แล้วก็สวัสดี FC ชาว Ball Happiness Investor ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่เรียกได้ว่าเคยลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ไหนก็ตามโดยเฉพาะยิ่งในตลาดหุ้นนะแล้วคุณก็มีความรู้สึกนะครับว่าพลาดครั้งเดียวชีวิตของคุณรู้สึกเหมือนมันแทบจะพังทั้งพอร์ตกันเลยนะครับคลิปนี้จะมาแชร์และแบ่งปันมุมมองที่สำคัญนะครับมันอาจจะช่วยให้คุณครับกลับกลายมาเป็นนักลงทุนที่มีสติและมีกลยุทธ์ที่ดีได้อีกครั้งครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mindset ด้านการเงินการลงทุนไปจนถึงการฟังมุมมองการคัดหุ้นหรือว่าเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin หรือว่าทองคำนะครับก็แล้วแต่คลิปที่ผมจะปล่อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าคุณอยากจะรับฟังคลิปตรงนี้นะครับเพื่อเรียนรู้กันไปนะครับสามารถกดสมัครเป็น Membership ในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้ได้เลยนะครับค่าสมัครต่อเดือนก็เพียงเดือนละ200 บาทเท่านั้นเองก็ถือซะว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟให้กับผมและทีมงานกันไปนะครับผมซึ่งจะมีคลิปปล่อยเรื่อยๆแทบจะทุกวันกันเลยนะครับยกเว้นช่วงวันหยุดอะไรแบบนี้เนาะโดยสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันในคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมนะครับถ้าคุณได้ฟังมุมมองหรือ mindset ตรงนี้นะครับก็ขอให้คุณครับลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการลงทุนส่วนตัวของคุณกันให้ดีนะครับผมเพราะจำเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมจะเริ่มกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับผมโดยวันนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่านี่จะเป็น3ทริคที่เรียกได้ว่ามันจะช่วยให้คุณครับมีมุมมองแบบนักลงทุนแล้วก็กลับมาสร้างกลยุทธ์ในแบบฉบับของคุณจริงๆนะครับโดยต้องบอกว่าถ้าคุณติดลบในระดับที่ผมพูดในตอนต้นคลิปนะครับมุมมองแรกที่ผมคิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องทำกันเลยนะครับนั่นคือเริ่มจากตั้งสติก่อนครับแล้วถามตัวเองให้ดีครับว่าจริงๆแล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนั้นกันแน่นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้หุ้นของคุณมันเกิดติดลบ30ติดลบ 40% อยู่นะครับสิ่งที่คุณต้องทำก่อนเลยนั่นคืออย่าเพิ่งรีบขายครับแล้วก็อย่าเพิ่งรีบซื้อเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันอย่าเพิ่งรีบไปโทษใครใดๆทั้งสิ้นฮะแต่คุณแค่หยุดฮะแล้วลองถามตัวคุณเองนะครับว่าจริงๆแล้วคุณน่ะซื้อหุ้นตัวนี้ในวันแรกด้วยเหตุผลอะไรกันแน่แปลว่าแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณมีกลยุทธ์ที่ดีอย่างน้อยที่สุดครับคุณจะต้องมีสมุดจดคุณจะต้องมีข้อมูลในสิ่งที่ ผมให้คุณ recheck กับตัวคุณเอง ซึ่งบางคนอาจจะมองผ่านกราฟ บางคนอาจจะมองจากข้อมูลทางด้านการเงินหรือใดๆ เหล่านี้คุณต้องมีข้อมูลหรือจดเอาไว้ให้ชัดเจนนะครับผม แล้วสุดท้ายเมื่อคุณถามตัวคุณเองจริงๆ คุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนที่ตอบได้ครับว่าจริงๆแล้วคุณตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนี้ เพราะเป็นเรื่องของพื้นฐาน หรือมันเป็นเรื่องของกระแส หรือจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ใครบางคนบอกมา หรือจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับอะไรเลย คุณแค่ดูกราฟเฉยๆเท่านั้น เพราะจำเอาไว้ดีครับ ถ้าคุณไม่สามารถตอบได้ว่าคุณซื้อหุ้นตัวนี้ในวันแรกเพราะอะไร คุณก็จะไม่มีทางรู้นะว่าจริงๆแล้วคุณควรจะขายหุ้นตัวนี้เพราะอะไรกันแน่นะครับ มุมมองที่2ที่คุณควรจะต้องทำนะครับ นั่นคือจงอย่ามองแค่อดีตนะครับ แต่คุณต้องรู้จักที่จะมองไปที่อนาคตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะคุณต้องไม่ลืมนะครับ วันนี้ต่อให้คุณติดลบ 30 หรือ 40% คุณอย่าลืมนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันติดลบอยู่มันเป็นส่วนของราคาหุ้นนะครับที่มันต่ำลง แล้วเรื่องของราคามันเป็นสิ่งที่คุณซื้อมันตั้งแต่ในอดีตแล้วด้วยเช่นเดียวกัน มันแปลว่าเรื่องนี้จริงๆมันจบไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญในตอนนี้จริงๆ นั่นคือตกลงแล้ววันนี้บริษัทเนี่ยเขายังดีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วอนาคตของบริษัทนี้จริงๆมันจะเป็นยังไงกันแน่ นั่นแปลว่ามันมีความจำเป็นที่คุณอาจจะต้องมองให้ออกนะครับ ในเรื่องของข้อมูลของอุตสาหกรรม ในเรื่องข้อมูลอนาคตของอุตสาหกรรมมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบไหน หรือกระทั่งตัวคู่แข่งได้รับผลกระทบไหมหรือเป็นยังไง หรือเทคโนโลยีที่บริษัทเนี่ยได้ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันยังไงมีการพัฒนาหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหลังจากนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าไม่ใช่เราไม่ได้ใช้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลพวกนี้เลย เรามาสายกราฟอย่างเดียว มันแปลว่าคุณก็ต้องมีจุด stop loss ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า แล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยข้อมูลที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเอ่ยเรื่องของตัวคู่แข่งหรือว่าเทคโนโลยีหรือการพัฒนาต่างๆของตัวธุรกิจเนี่ยเราไม่รู้เลย ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มั่นใจก็ง่ายมากครับ ลองเริ่มต้นจากการอ่านบทวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับ ปกติถ้าคุณมีโบรกเกอร์เขาส่งมาให้คุณอยู่แล้วแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับ หรือบางที search ใน Google ดูบางทีมันก็เห็นเหมือนกันนะฮะ ในขณะเดียวกันก็ย้อนกลับมา recheck ด้วยว่างบล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไง หรือบางครั้งคุณอาจจะไปฟัง Opp Day ฟังสัมภาษณ์จากตัวผู้บริหารว่าเขาให้มุมมองหรือว่าข้อมูลอะไรยังไงกันแน่ ซึ่งแน่นอนครับถ้าข้อมูลเหล่านั้นที่คุณได้รับมามันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าตัวธุรกิจหรือตัวบริษัทมันยังคงดีอยู่ณวันที่คุณติดดอยอยู่นะครับบางทีราคาที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสทองสำหรับการลงทุนของคุณก็เป็นไปได้นะครับเพราะจำเอาไว้ให้ดีครับว่านักลงทุนที่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดกับอดีตนะครับแต่ทุกการเดิมพันที่เกิดขึ้นครับเขากำลังเดิมพันกับอนาคตที่เขามีข้อมูลรองรับต่างหากล่ะครับผมและมุมมองที่3ที่เรียกได้ว่าเป็นมุมมองที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นคือ จงเป็นคนที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีเหตุผล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องตัดสินใจอย่างมีเหตุผลครับไม่ใช่ใช้อารมณ์นะครับผมแปลว่าตัวธุรกิจที่คุณถือถ้ามันติดลบอยู่จริงนะครับคุณมีอยู่3ทางเลือกหลักๆเท่านั้นเองครับนั่นคือคุณจะถือเอาไว้ก็ได้แต่การที่คุณจะถือเอาไว้มันแปลว่าบริษัทมันจะต้องยังดีอยู่นะครับผมหรือคุณอาจจะตัดสินใจซื้อหุ้นเพิ่มก็เป็นไปได้นะครับแต่นั่นก็ต้องมีเงื่อนไขเช่นเดียวกันว่าถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยเข้าใจในตัวธุรกิจนั้นๆจริงๆและมั่นใจในบริษัทมากจริงๆนะครับผมและอย่างที่3นั่นคือคุณอาจจะตัดสินใจขายทิ้งก็ได้นะครับแต่สำหรับผมถ้าเกิดจะขายทิ้งนั่นคือคุณต้องเห็นแล้วนะครับว่าการตัดสินใจในวันแรกของคุณเทียบกับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้คุณมีข้อมูลใหม่ที่บอกว่าการตัดสินใจครั้งแรกคุณมองผิดไปนั่นเองเราถึงควรจะตัดสินใจขายมันออกนะครับผมแปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าขายเพราะความกลัวครับอย่าซื้อเพิ่มเพราะแค่ความหวังครับแต่จงตัดสินใจเพราะว่าตัวคุณเข้าใจในสิ่งนั้นครับไม่ใช่เพราะคุณหวั่นไหวฮะและผมบอกเลยฮะเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรด้วยข้อมูลนะครับส่วนใหญ่มันจะไม่ทำให้คุณเสียใจหนักเท่ากับการที่คุณตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับผมและนี่ก็คือมุมมองที่สำคัญนะครับที่เรียกได้ว่าถ้าวันนี้คุณเจอกราฟดิ่งแรงหุ้นที่คุณถืออยู่นะมันแดงเต็มจอเลยนะคุณสามารถเอา3ขั้นตอนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะไปปรับใช้ในการลงทุนของคุณกันได้เลยเช่นเดียวกันนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้ดีหรือมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันอีกสักนิดผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอยากฝากเอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าถ้าวันนี้คุณกำลังขาดทุนอยู่ครับการขาดทุนที่คุณกำลังเจออยู่อาจจะเป็นเหมือนค่าเทอมหรือค่าครูก็เป็นไปได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยเรียนจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วคุณยังคงพลาดเรื่องเดิมๆแบบซ้ำๆสิ่งนี้เรียกว่าเป็นค่าโง่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นผมโค้ชบอลวันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับลงทุนอย่างมีสติจดบันทึก record ให้ดีสร้างกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณให้ชัดเจนนะครับก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีกับการลงทุนในแบบฉบับของคุณกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปแค่นี้กันละกันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม